สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ Twinbemusic นะครับ ผมจะมารีวิวเบสให้เพื่อนๆดูกันนะครับทุกคนนี่ครับกับตัวนี้เลย ชื่อรุ่น Carvin SB 5001 นะครับ โดยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสเปคของตัวนี้ก่อนนะครับผมสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ body นะครับเป็น Alder นะครับผมแล้วก็คอนะครับเป็น คอเมเปิลกับคอกับตัวไม้วอลนัทนะครับ5ชิ้นนะครับประกบกันนะครับจะมีวอลนัทวิ่งเป็นเส้นเลยนะครับส่วนด้านหน้านะครับปะหน้าด้วยวอลนัทเหมือนกันนะครับ fingerboard นะครับเห็นอย่างนี้นี่ครับซูมเข้ามาดูเลยครับตรงนี้ เป็น Bird Eye Maple นะครับจะขึ้นลายจัดมากๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมส่วน Headstock เองก็ปะหน้าด้วยวอลนัทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้พิเศษนะครับตัว Carvin SB 5001 นั้นนะที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือการมีการทำ Chamber Body นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Chamber Body คืออะไรนะครับจริงๆก็คือการที่เขามีเทคนิคในการขุดไม้ให้เป็นโพรง เพื่อให้เสียงที่อะคูสติกขึ้นและลดน้ำหนักให้น้อยลงนะครับอย่างตัวนี้เบามากนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ4กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับตัวฟังก์ชันตัวนี้นี่นะครับก็คือว่าตอนนี้ ตัวนี้มีการที่จะอัปเกรดนะครับ ตัวอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับตรงนี้ใช้ปิกอัพนะครับ เป็นของ Sadowsky นะครับตัว Hum Cancelling นะครับเพื่อให้มีเสียงจี่น้อยลงนะครับผม รวมถึงหย่องตัวนี้นะครับเป็นหย่องโอเมก้านะครับผมซึ่ง จะเป็นหย่องที่ลักษณะเดียวกับหย่องที่ยี่ห้อชื่อบาดัสในตำนานของเพื่อนๆเองที่ส่วนใหญ่ใครๆก็ชอบโมหย่องแบบนี้ซึ่งโอเมก้าเป็นยี่ห้อใหม่ที่เขาทำมาเพื่อให้เหมือนกับตัวบาดัสนั้นเลยเพื่อให้รับเสียงกระแทกที่กระทัน punchy มากขึ้นนะครับให้มันเสียงกระแทกมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้วงจรของเจ้าตัว SB 5001 นั้น นะครับก็จะประกอบไปด้วย Master Volume นะครับ Pan Pick Up หน้า Pick Up หลังได้นะครับแล้วก็ตัวโทนซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งโหมด Passive และโหมด Active Mode นะครับแล้วก็ Equalizer นะครับ2 band นะครับก็คือเป็นข้างล่างเป็นเบสและข้างบนคือเสียงแหลมนะครับผมโดยสามารถตัด Passive Active ด้วยการยกโทนขึ้นมานั่นเองซึ่งสามารถโทนตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง2โหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองเสียงให้เพื่อนๆฟังกันนะครับทุกคนลองดูครับ ครับก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับกับเจ้าน้ำเสียงของ Carvin SB 5001 นะครับซึ่งน้ำเสียงของเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับมีความ modern นะครับแล้วก็แหลมแก้วเพราะนะครับเสียงต่ำกำลังใช้งานได้อย่างเล่นได้หลากหลายแนวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้ำหนักเบาเพื่อนๆคนไหนที่ต้องใช้เล่นสดอะไรแบบนี้ แบกสบายมากๆนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็เข้ามาลองกันได้นะครับที่ร้าน Twinbemusic ของเรานะครับหรือเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่เพจ Facebook ของเรานะครับก็เป็นเพจ Twinbemusic เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามซึ่งเป็น channel ใหม่ของเรานะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของร้านเราซึ่งจะมารีวิวสินค้าใหม่ๆเป็นอีกมากมายนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับเจอกันครับผม